เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นคะ
มียังบักสั้น
เกิดอะไรขึ้นคะ
มียัง เป็นไร
เคโลดิพี่แน่ตายแล้วแน่เลยอ่ะเหมือนมันจะไม่หายใจแล้วไม่ขยับเลยอ่ะ
เฮ้ยถามจริง ใส่เบิ่งดู เฮ้ย
มันเป็นไงมั่ง
ไม่ขยับเลยนะไร สงสัยตายจริงนะเนี่ย
แต่เมื่อเช้าเชิงเห็นมันกินแมลงได้อยู่เลยนะคะทำไมจู่ๆถึงตายคะเนี่ย
หรือมันอาจจะแค่สลบคะ ลองช็อตไฟดูไหมอ่ะ
โอ้ย จากกบตายก็จะกลายเป็นกบย่างอะสิ
ตายแน่
โอ้ยน้องสันรู้แล้วค่ะว่ามันตายจะย้ำทำไมกันเนี่ย
ๆผมไม่ได้หมายถึงเคโลเนี่ยตายหมายถึงผมนี่แหละตายแน่ๆเพราะว่าทำกบนำโชคคุณนภาลัยเขาเป็นแบบนี้
ใจเย็นๆนะน้องซันนะคุณนภาลัยเขาไปต่างประเทศต้องหลายวันไม่ใช่หรอนี่เอาอย่างนี้ไหมลูกรอเขากลับมาแล้วก็หาโอกาสดีๆไปคุยกับเขาไปอธิบายให้เขาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเชื่อเหอะไม่เกิดอะไรขึ้นแน่ๆนะนะนะเชื่อนะนะนะ
แล้วพี่ซันได้เห็นมันก่อนตายหรือเปล่าอะคะมันเป็นยังไงบ้าง
น่าจะโดนรถชนตายอ่ะบ้าเธอพี่ไม่เห็นพี่ไปเข้าครัวออกมาเนี่ยมันก็ดิ่งมันก็ตายอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นประคำ
แต่อยู่ดีๆมันจะตายได้ยังไงอะคะเชื่อว่ามันต้องมีสาเหตุแน่ๆเลยอะ
บ้านเราก็ไม่มีกล้องวงจรปิดซะด้วยก็เลยไม่รู้สาเหตุเลยว่าตายยังไง
ถ้าอย่างนั้นเหลืออีกวิธีเดียว จุดธูปถามวิญญาณไปเลย
นะต่อให้วิญญาณกบมาจริงนะน้าจะพูดยังไงกับมันฮะอบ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 อย่างนี้เหรอ
ไม่เหลือแล้วซันเอ้ย
ไม่ต้องใช้ธูปหรอกค่ะ แต่เราต้องใช้มีด
ฮะ
เชอจะผ่าดูมันเองค่ะ
เฮ้ย น้องเชอ
เอาก็เชอเคยผ่ากบมาตั้งเยอะแล้วค่ะ ก็เท่ารู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไร เราอาจจะรู้สาเหตุการตายก็ได้นะคะ
โอ้ยแค่ลำพังเคโลตายเนี่ยก็แย่แล้วแล้วถ้าเขาไม่เห็นว่าเคโลของเขาเนี่ยโดนผ่าเนี่ยโอ้มีหวังนะพี่เนี่ยที่จะตายอ่ะ
ก็ที่เชอจะผ่าเนี่ยก็เพื่อพี่ซันไงคะ ก็ถ้าเรารู้เนี่ยว่ามันตายเพราะอะไร มันอาจจะไม่ใช่ความผิดพี่ซันก็ได้ไงคะ บางทีที่มันตายเนี่ยเพราะมันอาจจะเป็นโรคมาตั้งแต่ตอนอยู่กับคุณนภาลัยแล้วก็ได้
นี่ เราต้องผ่าเคโลจริงเหรอเนี่ย